สวัสดีจ้า พามาชมบรรยากาศมื้อนี้ มาเบิ่งพ่อใหญ่ตัดหญ้ารถเนาะจ้ะเนาะ เออ ตัดหญ้าบ้าน โอ้ย เว้าผิดเว้าถูก ยายหลานก็ได้ มื้อนี้อากาศกำลังสิดีๆ แน่ แต่ก็หนาวอยู่จ้ะ พามาเบิ่งเฮ็ดหม่องไว้ถ้าปลูกผัก กำลังกล้าเบี้ยผักไว้อยู่จ้ะนี่ กล้าเบี้ยผักไว้อยู่ บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้นเนาะจ้ะ มันเป็นผักไทยแหมจ้ะ เป็นผักกาดไทย ก็บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น ปิดไว้ก่อน กล้าเบี้ยมันไว้เนาะจ้ะเนาะ มันยังบ่ทันได้ฮ้อนคักดอก ให้มันฮ้อนจักหน่อยจั่งสิพามานี่ มาเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นตัดหญ้า เสียงพ่อใหญ่เพิ่นตัดหญ้าอยู่ หญ้าก็บ่ยาวปานใดดอกจ้ะ ใบไม้มันอันนี้ เพราะว่าหิมะมันเบิดแล้ว เพิ่นก็เลยตัดหญ้าเบิ่ง ด้านหลัง สิพาไปเบิ่งนำเสียงเครื่องตัดหญ้า พุ้นน่ะ เข้าใกล้บ่ได้เด้อจ้ะเด้อ ต้องใส่แว่นตาก่อน ย้านไม้มันดีดใส่ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว มันเป็นแนวเข็นเอา ใบไม้มันแห้ง แถวเลาะขอบแล้วนี่ เอาเห็ดมาเพาะไว้ เห็ดเผิ้งหวานแหมจ้า บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นบ่เด้อจ้าเด้อ ข้างๆ นี่แหละ เพาะแล้วก็เอาใบไม้ปิดไว้ พามาชมบรรยากาศ เพิ่นตัดใบไม้มันโลนนี่ เพิ่นก็สิเฮ็ดให้มันมุ่นแหมจ้า มันก็สิเป็นปุ๋ยไป ลมมาจั่งซี้ก็หนาวหนาวเด้อ ยังบ่ทันถึงหน้าร้อนค่ะ แอปเปิลปีนี้คือสิบ่ได้กินดอกจ้า ต้นมันตายแล้วเบิ่งแหน่ ต้นมันตาย มันมีอันมอสอันนี้ขึ้นแหมจ้ะ นี่แหม นี่แหม มันขึ้นนำต้นนำอันนี้มันนี่ ต้นนี้คือสิตายแล้วล่ะนี่ เพราะว่ามันมีมอสอันนี้ขึ้น นี่มันเป็นจั่งซี้ ตายแท้ต้นนี้จ้ะ มันเป็นจั่งซี้ มันอยู่นำอันนี้ล่ะ มันขึ้นมาแล้ว หญ้าบ่ยาวดอก แต่เพิ่นหั้งตัดอันใบไม้มันให้มันมุ่น โอ้ย หนาวจ้ะ สิพาเข้าบ้าน หนาว <laughs> เบิ่งแค่นี้แหละ <laughs> บ่ค่อยอันนี้ปานใด เบิ่งเอาโต๊ะเอาหยังออกมาไว้ มันยังหนาวอยู่ เบิ่งต้นไม้อยู่นำข้างอัน ให้เบิ่ง เพาะไว้เนาะจ้ะเนาะ ในบ้านเด้อจ้ะเด้อนี่ <laughs> เพาะไว้ในบ้าน เบี้ยพริกจ้ะ เบี้ยบักพริก ให้เบิ่งข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ บรรยากาศมันกะลมๆ ลมจ้ะ ลมหนาว หลังบ้านเด้อจ้ะนี่ เบิ่งหลังบ้าน หลังหมู่บ้านนั่นครึ้มมาแล้ว ครึ้มมาแล้วอัน พ่อใหญ่ ลมหนาว ปีนี้ว่าบ่ตัดต้นแอปเปิล ปีหน้าจั่งสิตัด Det räcker nu. Inte upp. Det räcker. หญ้าบ่ยาวก็เฮ็ดตัด พามาเบิ่งพ่อใหญ่ตัดหญ้าจ้ะ ขุดดินไว้ข้างๆ ไอ้นี่ล่ะว่ามันสิปลูกมันสิขึ้นบ่ อันนี้ก็คือหัวหอมแม่จ้ะที่ว่าปีที่แล้ว เห็นมันขึ้นว่ามันหนาวก็เลยเอานี่มาคลุมเบิ่ง ไปเบิ่งจ้ะพุ่น บ่ตายเซ้ยว่าจ้ะ เอาถุงยางมาคลุมไว้มันหนาวเนาะ เอาถุงยางมาคลุมไว้ ยังเซ้ยก็ขุดดินไว้นี่จ้ะ ว่าสิปลูกถั่ว ยังเพาะถั่วไว้อยู่ Klippa hår.
Va?
Klippa hår.
Klippa, aha, ja,
บ่คันเด้ เพิ่นเอาจักรยานออกมาเบิ่งดอกไม้เบิ่งดอกไม้งามเนาะจ้ะไม้มันกำลังขึ้น Påskblomma. Vad heter?
Tulpaner.
Tulpaner.
Ja.
เฮ็ดให้มันได้8 นาที
Va?
Jag gör lava 8 minuter.
Jaha.
จักรยานลูกชายพ่อใหญ่อันนี้จักรยานเก่าพ่อใหญ่ Sitta där, du kan göra det.
Va?
Du kan cykla.
Cykla?
Ja.
Varför det? Det är väl onödigt. Du kan cykla på den.
Ja, jag tar film där jag kan cykla. เอาจ้ะจบคลิปไปแค่นี้แล้วเนาะจ้ะเนาะให้มาเบิ่งบรรยากาศ
Vi har film.